พูดจาภาษาไทย
อ้าวน้องหนู แต่งตัวไปงานเหรอ
ค่ะ
เออ
พี่ทินไปทำอะไรมาคะ เหมือนคนไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลยอะค่ะ
อ๋อก็ประมาณนั้นแหละก็ไม่ได้นอนจริง
แล้วไปทำอะไรมาล่ะคะ
ๆก็เพื่อนพี่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไม่ได้เจอกันตั้งนานก็ชวนกันไปกินข้าวบอกว่าไม่เกินเที่ยงคืนก็เสร็จ ตี 3แล้วพี่ยังนั่งอยู่บ้านเขาอยู่เลย
อ๋อ จากทีแรกบอกว่าสองยามแล้วก็เลยไปจนถึงตี 3พี่ทินก็เลยมีสภาพอย่างที่เห็นนี่เอง
นี่น้องหนูพี่บอกว่าเที่ยงคืนไม่ใช่สองยาม
สองยามหมายถึงเที่ยงคืนหรือเวลา 24 นาฬิกาค่ะพี่ทิน สาเหตุที่เรียกเวลาเที่ยงคืนว่าสองยามก็เพราะสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ในหนังสือบันทึกรับสั่งประธานหม่อมราชวงศ์สุมนชาติสวัสดิกุลว่าเที่ยงคืนจะย่ำกลองสองลาคือสองชุดเรียกว่าสองยามและศาสตราจารย์วิสุทธิ์บุษยกุลก็อธิบายถึงสาเหตุที่เรียกเวลาเที่ยงคืนว่าสองยามไว้ในหนังสือศรีชมัยยาจารย์ว่าตำรวจอยู่ยามกลางคืนถึงเวลา6 ทุ่มต้องเปลี่ยนยามเป็นครั้งที่2เราจึงเรียกเวลาเที่ยงคืนว่าสองยามยังไงล่ะคะ
สรุปแล้วก็คือเที่ยงคืนจะเรียกว่าสองยาม เมื่อสมัยก่อนก็จะมีการย่ำกลองสองลาคือสองชุด หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือตำรวจอยู่ยามตอนกลางคืน พอเวลา6 ทุ่มก็จะมีการเปลี่ยนยามเป็นครั้งที่สองเราจึงเรียกเวลาเที่ยงคืนว่าสองยาม
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วครั้งหน้าถ้าหากว่ามีใครมาชวนพี่ทินไปกินเลี้ยงอีกแล้วบอกว่าจะเลิกไม่เกินสองยามพี่ทินจะไปกับเขาอีกไหมล่ะคะเนี่ย พี่ทินพี่ทิน พี่ทิน